โจทย์ข้อต่อไปครับ หลอดแก้วรูปตัว U มีน้ำบรรจุเป็นลำ ยาว 80 เซนติเมตร หากดันน้ำทางด้านหนึ่งของหลอด แล้วปล่อย น้ำจะไหลในลักษณะ Simple Harmonic SHM ย่อมาจากการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic Simple Harmonic ซึ่งเราเรียนกันมาแล้วตอนเรื่องกลศาสตร์นะครับ คือขึ้นลงสลับกันไปด้วย amplitude การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ต้องเป็นการเคลื่อนที่ซ้ำรอยเดิมใช่ไหมครับ ซ้ำรอยเดิมด้วย amplitude คงที่ amplitude คือ A ใช่ป่ะ ด้วยคาบเท่าไหร่ โจทย์ข้อเนี้ย พี่คิดว่าเป็นโจทย์ที่น่าจะประยุกต์ที่สุดในเกี่ยวกับเรื่องหลอดรูปตัว U แล้วนะ เดี๋ยวเรา คือโจทย์ข้อนี้จะเห็นได้ว่ามันจะต้องการทำโจทย์ข้อนี้ครับ มีเรื่อง กลศาสตร์ กลศาสตร์ Simple Harmonic ใช่ไหมครับ บวกกับเรื่องของ ของเหลว ในเกี่ยวกับเรื่องของ หลอดรูปตัว U โอเคป่ะ เขาบอกว่าหลอดแก้วรูปตัว U เนี่ย ตอนแรกเนี่ยครับ บรรจุน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ย ไอตัวนี้เป็นน้ำนะ step แรก มาดูคิดทีละ step step แรกเนี่ย หลอดรูปตัว U เนี่ยครับ ใส่น้ำลงไป น้ำเนี่ยครับ มันย่อม เท่ากันทั้งสองฝั่งใช่ป่ะ ให้นี่เป็นน้ำ โอเคนะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นลำยาว 80 เซนติเมตร การคำว่าเป็นลำยาว 80 เซนติเมตร เท่ากับว่า ความยาวของน้ำเนี่ยตลอด ลำเนี่ยครับ ให้ตัวเนี้ย ให้พี่เขียวๆเนี่ยเป็นลำเนี่ย คือ 80 เซน คือมันต่อเนื่องกันเลย 80 เซน แต่ว่ามันโค้งไหม มันโค้งหรือว่ามันตรง พี่ไม่สน แต่ว่ามันเป็นลำติดต่อกันเนี่ย คือ 80 เซนติเมตร เขาบอกว่าหากดันน้ำที่ข้างหนึ่งของหลอด สมมติว่าพี่ออก นี่คือ step ที่1นะ เสร็จแล้วนะ step ต่อไป step ที่2หากพี่ดันน้ำอะครับ ถ้าให้ ระดับที่เท่ากันเนี่ย เป็นเหมือนเดิมครับ ระดับเดิม การที่เราใช้แรงผลักเข้าไป สมมุติว่าเป็นแรง F ผลัก น้ำเนี่ยครับมันก็จะ ลดลงอีกระดับหนึ่งใช่ไหมลดลงในระดับหนึ่งไปเพิ่มในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าการเพิ่มการลด การที่ใช้แรง F กดลงไปเนี่ย ทำให้อะไรครับน้ำอ่ะมันกระชอกไปกระชอกมาน้ำกระชอก น้ำกระชอกใช่ป่ะน้ำกระชอกน้ำก็จะไปเพิ่มในอีกสภาวะหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ใช่ป่ะดังนั้น มันก็จะมีการ step ที่3เนี่ยหลังจากที่ ใช้ออกแรงดันน้ำแล้วนะน้ำมันก็จะเคลื่อนที่เนี่ย ที่นี่ระดับเดิม บางครั้งก็ขึ้น บางครั้งก็ลงถ้าขึ้น x ก็ลง x ใช่ป่ะเพราะว่าการเคลื่อนที่แบบ simple harm ขึ้น x ขึ้น x ต้องเทียบกับระดับเดิมใช่ไหมครับระดับเดิมคือระดับนี้ ขึ้น x บางครั้งมันก็กระชอกลงมา x ลง x ใช่ป่ะ ขึ้นบางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ลง ระดับน้ำมันไม่แน่นอนแล้ว อาจจะขึ้นหรืออาจจะลงก็ได้ใช่ป่ะ อาจจะขึ้นหรืออาจจะลงถ้าไอตัวนี้เป็นน้ำเพราะว่าเกิดจากการเอาแรง F เนี่ยไป กดมัน ดังนั้นจะทำยังไงดีล่ะ จะเกี่ยวกับเรื่องความดันไหม เรามา พิจารณาครับ ขาหลอด ด้านขวา มาดูที่ขาหลอดด้านขวาขาหลอดด้านขวาคือขาหลอดด้านไหนก็คือขาหลอดด้านนี้ การที่มันเคลื่อนที่ขึ้น x เนี่ยคือกระชอกขึ้น x แล้วก็กระชอกลง x เนี่ยเพราะว่า มันเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ถูกป่ะแล้ว simple harmonic เนี่ยมันต้อง amplitude คงที่ amplitude ย่อมาจาก A M P amplitude ต้องคงที่ใช่ป่ะ การที่ amplitude คงที่เนี่ยแสดงว่า ขึ้นกับลงเนี่ยมันต้องเท่ากันเพราะว่าการขึ้นก็เป็น1 amplitude การลงก็เป็น1 amplitude ขึ้นกับลงก็ต้องเท่ากันแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไหมครับความเป็นจริงคือมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่านี่คือโจทย์ในทฤษฎีมันจึงเป็นไปได้คือเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ตลอดไป simple harmonic forever forever ตลอดไปถ้าพิจารณาตลอด ขาหลอดด้านขวาเมื่อ น้ำกระชอกขึ้นเนี่ย เพื่อความเข้าใจเดี๋ยวพี่จะวาดรูปใหม่ ขาหลอดด้านขวา ถ้าให้ตัวนี้เป็นระดับเดิมใช่ไหมครับ กระชอกขึ้น x เซนติเมตร ดังนั้นถ้ามันกระชอกขึ้น x เซนติเมตรเนี่ย มันก็ต้องลงไป x ใช่ป่ะ อีกด้านหนึ่งก็ต้องลงไป x กระชอกขึ้น x ลงไป x ถ้าไอตัวนี้เป็นน้ำ การที่มันกระชอกขึ้น x เนี่ย การ กระชอกขึ้น x ทำให้อีกด้านหนึ่งเนี่ยกระชอกลง x ก็คือด้านนี้ครับกระชอกลง x ด้านนี้คือการกระชอกขึ้น x ใช่ป่ะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ 2x ถูกไหม ดังนั้นการที่มันจะกระชอกลงได้อะ การเป็น simple harmonic เนี่ย ระบบเนี่ยไม่สมดุลแล้ว การที่มันไม่สมดุลเนี่ยเพราะว่า ระบบอ่ะมันไม่หยุดนิ่งมันเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ตลอดเวลาเพราะว่าการที่ไม่สมบูรณ์เนื่องจาก ระบบ เคลื่อนที่ simple harmonic คือ SHM เนี่ย ตลอดเวลาเลย ดังนั้นระบบไม่สมดุล เราก็ต้องคิดแบบ simple harmonic ระบบมันไม่สมดุลเพราะอะไรครับมันไม่สมดุลเนื่องจากมีแรงนะครับมีแรง เนื่องจากน้ำหนักของเหลวเนี่ย 2x เนี่ย กดลงไปเพื่อให้เกิด simple harmonic ขึ้นดังนั้นจาก sigma F เท่ากับ ma จาก sigma F เท่ากับ ma เนี่ยครับ เราก็จะได้ว่า แรงเนี่ย ที่กดลงเนี่ยคือแรงเนื่องจากอะไรครับคือแรงเนื่องจาก น้ำหนักของเหลว ของน้ำเนี่ยสูง 2x ใช่ป่ะถ้าให้ขาหลอด เขาไม่กำหนดขาหลอดมาแต่ว่า ถ้าข้อนี้มันหาคำตอบได้แสดงว่า เราก็กำหนดตัวแปรได้เองขาหลอดเนี่ยเราให้กำหนดเป็น A ให้ขาหลอดเป็น A นะ ดังนั้นน้ำหนักของน้ำเนี่ยก็คือ mg ใช่ป่ะ เท่ากับ ma แต่ว่า m เนี่ยมันตัดกันได้ไหมครับมันตัดกันยังไม่ได้เพราะว่า m ของ F เนี่ยให้พี่ให้เป็น m1 m1 เนี่ย คือมวลนะครับคือมวลที่ทำให้ของเหลวเนี่ย กดลงมาเท่านั้นคือมวลของน้ำแค่ช่วงนี้ ในขณะที่ m ใหญ่เนี่ยคือมวลของน้ำทั้งหมด ที่เป็นลำยาว80เซนยาวที่เป็นลำยาว80เซนติเมตรเนี่ยคือ m ใหญ่ พูดง่ายๆคือ m ใหญ่คือมวลของน้ำทั้งหมด m เล็ก M1 เนี่ยคือ มวลของน้ำที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็แทนค่าครับ M เนี่ยมันเท่ากับ อะไร เท่ากับ rho จาก rho เนี่ยคือความหนาแน่นใช่ไหมครับ เท่ากับ M ส่วนด้วย V ใช่ป่ะ M เนี่ยมันต้องเท่ากับ rho V rho V แต่ว่ามันต้องเป็น V 1ใช่ไหม แล้วก็คูณ G แล้วก็ M ตัวเนี้ยก็เท่ากับ rho V แต่ว่า V เนี่ยคือ V ทั้งหมดเลยใช่ป่ะ แต่ว่า V ของไอตัวเนี้ย V 1คือ V ของปริมาตรแค่เนี้ย ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic แล้วก็คูณด้วย A แต่ว่าเขาให้หาอะไรครับ เขาต้องการอะไร เขา want คาบ เขา want คาบคือ t ใช่ป่ะ ดังนั้นเราต้องเอา a เนี่ยอยู่ในรูปของ t จากสมการ simple harmonic เนี่ยครับ เราจะได้ว่า a เนี่ย น้องอาจจะนึกไปถึงเรื่องวงกลมก็ได้นะ a เนี่ยเท่ากับ v กำลังสองส่วน r เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง r ซึ่งโอเมก้าเนี่ย เท่ากับ2พายส่วน t ใช่ป่ะครับ เราก็แทนไปเลยครับโอเมก้ากำลังสองก็คือ2พายส่วน t ยกกำลังสองแล้วก็คูณ r อย่างนี้เราก็ถึงขั้นนี้แล้ว เราก็แทนเลยครับ จากสมการนี้จะได้ว่า rho v 1 g เท่ากับ rho v แล้วก็ a คือเท่าไหร่ครับ2พายส่วน t ก็คือโอเมก้ากำลังสอง r ครับ a เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง r ซึ่งโอเมก้ากำลังสอง r คือ2พายส่วน t คูณกับ2พายส่วน t คูณด้วย r เมื่อ r ตัวเนี้ยครับคือ อะไรครับ คือ amplitude นั่นเอง โอเคนะ r ตัวเนี้ยคือ amplitude คือระยะ amplitude คืออะไรครับ คือระยะ ที่วัดจาก จุดสมดุล ก็คือระยะที่วัดจากจุดสมดุลน่ะ คือ amplitude แทนค่าแล้วครับ แทนค่า rho v v คือ ปริมาตรคือพื้นที่หน้าตัดคูณกับความสูงใช่ไหมพื้นที่หน้าตัดเรากำหนดแล้วว่าเป็น A ใช่ป่ะ ความสูงเนี่ยที่ทำให้เกิด ที่ทำให้เกิดน้ำหนักเนี่ย ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic คือ 2x ก็เป็น rho v v คือ a คูณ 2x แล้วก็คูณ g เท่ากับ rho ตัวเนี้ยคือ rho ทั้งหมดใช่ป่ะ ก็คือ rho น้ำอะแหละ v แต่ว่า v ตัวเนี้ยคือ v ทั้งหมด ซึ่งมันไม่เท่ากันนะว่า v ทั้งหมดก็คือ a คูณกับ ลำประหลอดทั้งหมดลำประหลอดทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับ คือ 80 เซนติเมตรใช่ป่ะ ก็คือ 80 ส่วนด้วย 100 เท่ากับ2พาย คูณ2พาย คูณด้วย r r ก็คือ amplitude ใช่ไหมครับ ซึ่งจาก amplitude ข้อเนี้ย amplitude ที่ทำให้ ออกสู่ภาวะสมดุลเนี่ย ถ้าเส้นนี้คือระยะสมดุลเนี่ย amplitude ก็คือ ขนาดนี้ใช่ไหม amplitude ก็ต้องเป็น x นะ amplitude เป็น x โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว เราก็ตัดเลขตัดเลยครับ rho ตัด rho มี t ส่วนด้วย พี่ลืม มี t กำลังสองด้วยนะ โดยตัด rho ครับ a ตัด a x ตัด x ดังนั้น จะได้ว่า 2g คูณด้วย t กำลังสองเนี่ย เท่ากับ2พายกำลังสอง คูณด้วย8ส่วน10โอเคนะ โอเค เราจะหา t ละ เราก็เอา t กำลังสองเนี่ยครับ เท่ากับ2พายกำลังสองเนี่ย2พายทั้งหมดกำลังสอง หารครับ2 4 8ครับ ได้4ส่วนด้วย g เนี่ย g เป็น10ใช่ป่ะ เอา10มาหาร ได้100เดี๋ยวนะ เราก็ได้ t เป็นเท่าไหร่ครับ2พาย รูท2ส่วนด้วย100รูท4ส่วนด้วย100ใช่ป่ะ t จึงเป็น2พาย4ถอดรูทออกมาได้2 100ถอดรูทออกมาได้10ก็คูณครับ2พายพายคือ 3.14 คูณด้วย2หารด้วย10ก็คือคำตอบ2 2 4ใช่ไหมครับ 224 4คูณ3.14ได้เท่าไหร่ครับได้4 4 16 4 1 4 4แล้ว5แล้วก็4 3 12ได้ 12.56 ส่วนด้วย10ใช่ป่ะก็ได้ 1.256 ข้อนี้ก็ตอบ 1.256 เป็นคำตอบครับ ข้อนี้ก็อ่านโจทย์ก่อนซึ่งโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่มีเรื่องของ Simple Harmonic มา ผสมด้วยก็วาดรูปก่อน แล้วก็ ทำยังไง วาดรูปก่อนมันเกิดการเคลื่อนที่ Simple Harmonic มันไม่สมดุลพอมันไม่สมดุลปุ๊บ น้ำหนักตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ฉุดให้มันเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ใช่ไหมครับน้ำหนักตัวนี้ก็คือ rho vg ตัวนี้ซึ่ง v ตัวเนี้ยก็คือปริมาตรของของเหลว จำนวนนี้ใช่ไหม ก็แทนค่าเลยครับ sigma F เท่ากับ ma ถ้าเราต้องการ t เนี่ย เราก็ต้องใช้ v เท่ากับ ก็คือ a เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง r ใช่ไหมครับ ซึ่งโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t r ก็คือ amplitude amplitude คือ ระยะที่วัดจากจุดสมดุลนั่นเองก็ แทนค่าไปครับแทนค่าไปคิดเลขตัดตัดตัดออกมาได้ t เท่ากับ 1.256 หน่วยเป็นอะไรครับภาพหน่วยเป็นวินาทีข้อนี้ตอบ 1.256 วินาที นี่ก็คือ คำตอบครับ โอเค